อ่ะอย่าลืมนะครับนี่อันนี้ที่สระบุรีนะฮะก็เป็นการแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว แต่มีอีกที่หนึ่งคุณผู้ชมฮะนี่ร้องทุกข์กับบรรจงนะชาวบ้านอยู่ในพื้นที่ซอยรังสิตนครนายกซอยแปดอยู่ธัญบุรีปทุมธานีบอกว่ามีชายเมายาเสพติดเดินถือมีดไปมาตะโกนด่าทอคนที่ผ่านไปมาชาวบ้านก็หวั่นจะไม่ปลอดภัยจึงร้องทุกข์กับบรรจงวันนี้ส่งทีมข่าวลงพื้นที่นะครับติดตามกับคุณเนยณัชนิตครับ
ร้องทุกข์กับบรรจงวันนี้ค่ะเป็นเรื่องราวที่ชาวบ้านในพื้นที่บริเวณสะพานฟ้าปากซอยรังสิตนครนายกแปดนะคะมีการร้องเรียนค่ะเขาเนี่ยนะคะเกิดความหวาดกลัวจากพฤติกรรมของชายคนหนึ่งในพื้นที่เนี่ยแหละที่จะเดินไปเดินมานะคะแล้วก็เวลาเจอใครก็มีการด่าทอเขามากไปกว่านั้นค่ะชาวบ้านบอกว่าพกอาวุธมีดเดินไปด้วยนะคะทีนี้ก็สร้างความหวาดกลัวให้แก่คนที่พบเห็นนะคะก็เลยมีการร้องเรียนเกิดขึ้นเดี๋ยวเราไปฟังเสียงทางฝั่งของชาวบ้านในพื้นที่กันหน่อยค่ะ
มันไม่มีลูกค้าเราก็เลยนั่งอยู่ใช่ไหมแล้วก็เห็นมีน้องเขาเดินหน้าตาตื่นมาใช่ครับหน้าตาตื่นมาเลย แล้วเราก็เออ มองไปมันไม่มีคนในซอยใช่ไหมเราก็เลยว่าเดินออกไปดูเห็นไอ้คนนี้แหละมันยืนอยู่ผมถามน้องเป็นไร เขาบอกว่าเนี่ยชายคนนี้ชักมีดใส่เขาเขาก็เลยตกใจกลัวแล้วก็เดินหนีเข้ามาเดินตามไปเห็นมันยืนอยู่ตรงปากซอยครับแล้วมันก็ยืนชักมีดอยู่ ผมก็พอเดินไปมันก็วิ่งหนีผมเลย แล้วก็ท้ามันก็เดินท้าผมอยู่หลายรอบผมก็เลยกลับมาโทรศัพท์แล้วก็ไปถ่ายวิดีโอเขานั่นแหละ ไปถ่ายได้ตอนที่มันวิ่งข้ามไปถนนฝั่งนู้นเราอ่ะเขาก็เดินท้าทายไปท้าทายมานะแล้วผมก็เดินไปถามคนข้างหน้าเนี้ยเขาบอกว่า มันก็เดินบ่นโทรเดินบ่นอยู่คนเดียวว่าเออเดี๋ยวจะให้กูเจอข้างนอกนะกูจะกระทืบมันจะทำร้ายผมอะประมาณนั้นอะ ผมก็เลยบอกว่าถ้าเจอมันอีกเห็นมันพูดอีกบอกเลยว่าให้เข้ามาหาผมเลยว่า
พฤติกรรมของเขามักจะมีพฤติกรรมแบบนี้บ่อยไหม
บ่อยมากคนคนนี้พูดแบบนี้หมดเลยครับว่าเป็นแบบนี้ตลอด
เล่าให้ฟัง
เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะชอบเดินคนเดียวแล้วก็เดินแล้วก็พกมีด แล้วก็หยิบโทรศัพท์มาพูดคนเดียวว่าเออนี่นะอะไรเงี้ยแบบว่าพูดแบบต่างๆนานาของความคิดของเขาอะก็เป็นกังวลว่ากลัวว่าบางทีเขาคุมสติอารมณ์ตัวเองไม่อยู่บางทีกลัวจะเขาจะทำร้ายไง แต่ถ้าเราเห็นทันนะเราอาจช่วยได้เราก็จะช่วย ช่วยระงับเหตุเบื้องต้นอย่างเงี้ยนะ ช่วยได้เราก็ช่วย แต่ถ้าเราไม่เห็นบางทีกลัวเขาจะทำร้ายเหมือนแบบว่าที่เขาลงโพสต์กันมาอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็ ช่วยไม่ถ้าช่วยไม่ได้มันก็นั่นแหละต่อยต้องปล่อยไปตามกฎหมายเขาอะ
ทีมงานร้องทุกข์กับบรรจงประสานไปยังพันตำรวจเอกปริญญาทองมาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ส่งเจ้าหน้าที่ชุดสายตรวจลงพื้นที่ตรวจสอบทันทีพบตัวนายกิติพงษ์ชายที่ปรากฏในคลิปกำลังเดินอยู่บริเวณสะพานฟ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจค้นตัวพบว่านายกิติพงษ์พกอาวุธมีดไว้ในกระเป๋าที่นำติดตัวมาด้วยพร้อมกับควบคุมตัวไปสถานีตำรวจเพื่อทำการทำประวัติไว้ในเบื้องต้นโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อหาพกอาวุธมีดในที่สาธารณะพร้อมกับมีการตรวจพบสารเสพติดในร่างกายซึ่งนายกิติพงศ์ประสงค์ที่จะเข้าสู่กระบวนการรักษาและบำบัดโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลและเข้าสู่กระบวนการก่อนจะปล่อยตัวออกมาและจะมีการนัดเข้ามาติดตามผลเป็นระยะ ต่อมาทีมงานร้องทุกข์กับบรรจงลงพื้นที่ไปยังบริเวณสะพานฟ้าปากซอยรังสิตนครนายก แปด พบกับนายกิติพงษ์ชายที่ปรากฏในคลิปที่ชาวบ้านในพื้นที่อ้างว่ามีพฤติกรรมไม่ปลอดภัยกับคนในพื้นที่ โดยทีมงานได้มีการพูดคุยกับนายกิติพงศ์ซึ่งนายกิติพงศ์ยอมรับว่าตนเองมีการใช้สารเสพติดจริงและขณะนี้อยู่ระหว่างการเลิกยาซึ่งหลังจากที่มีการเข้าไปทำบันทึกประวัติกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนั้นตนเองแจ้งความประสงค์ว่าจะขอเข้าสู่กระบวนการรักษาและบำบัดสารเสพติดเพราะก่อนหน้านี้มีความตั้งใจที่จะเลิกและยืนยันว่าตนเองไม่เคยตะโกนด่าทอใครหรือในบางครั้งอาจจะทำไปโดยที่ไม่รู้ตัวแต่ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายใครส่วนอาวุธมีดที่พกพาไปด้วยนั้นเนื่องจากตนเองมีอาชีพค้าขายของเก่าเป็นมีดที่ติดตัวไว้ตลอดเวลาอยู่แล้วโดยไม่ทราบว่าไม่สามารถพกได้เบื้องต้นได้มีการเปรียบเทียบปรับเรื่องอาวุธมีดไปแล้วและจากนี้ยืนยันว่าจะเข้าพบแพทย์ตามนัดเพื่อทำการบำบัดยาเสพติดอย่างจริงจังทั้งนี้จึงอยากวอนให้สังคมให้โอกาสค่ะมีการกล่าวหาว่าพี่พกมีดแล้วเดินออกมาแบบเหมือนข่มขู่คนอย่างนี้จริงไหมคะ
ไม่จริงครับ ไม่เคยทำใครครับ
แต่ในเรื่องของเสพเรายอมรับ
ใช่ แล้วตอนนี้คือผมตั้งใจเข้าไปบำบัดเพื่อเลิก
หลังจากนี้คือเราไม่พกมีดได้ไหมพี่
ไม่เคยคิดพกอยู่แล้วครับ เพราะว่าที่พกมาคือจะเป็นใส่กระเป๋ามาแล้วก็มาวางขายครับ เพราะเนี่ยเขาทำให้ชีวิตอาชีพค้าขายผมเสียไปหมดเลย เพราะตอนนี้คนไม่กล้าเข้ามาซื้อผมเลย ก็อยากจะขอโทษทุกคน ไม่ใช่เฉพาะน้องคนเดียว คือที่ผมทำไปบางทีอ่ะมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบ เพราะว่าผมอยู่ช่วงหัก ก็คือจะไม่ทำอีก อยากจะให้ทุกคนให้อภัยผมด้วย ให้โอกาส
หลังจากที่ทีมงานร้องทุกข์กับบรรจงนะคะมีการประสานงานมาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรประตูน้ำจุฬาลงกรณ์นะคะทางตำรวจก็ได้มีการควบคุมตัวชายผู้ก่อเหตุเอาไว้นะคะเบื้องต้นตรวจสารเสพติดก็พบว่ามีสารเสพติดในร่างกายนะคะขณะนี้ส่งตัวเข้าสู่การรักษาตามกระบวนการเรียบร้อยแล้วค่ะข่าว Workpoint ช่วยคนไทยและไขความจริงเกียรติศรีน้อยถ่ายภาพณัชนิตเทียนน้อยรายงาน
คุณผู้ชมครับช่องทางในการร้องทุกข์กับบรรจงนะครับส่งรายละเอียดข้อมูลมาทางกล่องข้อความหรือ inbox เข้ามาที่เพจ Facebook บรรจงชงข่าวนะครับส่งมาทางกล่องข้อความนะครับคลายทุกปัญหาไม่เป็นธรรมจำไว้บรรจงช่วยได้